อาจฟังเป็นคำไม่ชินหูใครบางคนไม่รู้เราเข้าใจกันมานาน หวานจนเธอฉัน
คนพอเข้าเลนี่คือคนนะเข้าเลนี่ก็เคยไป Selamat pagi hari ini เช้านี้เราอยู่กันที่สะบ้าย้อยสงขลาครับทุกคน โอ้โห Good morning Good morning Good morning เราอยู่กับบัง ฟัตตาฟัตตาเจ้าถิ่นนะครับ วันนี้บังฟัตตาจะเป็นโชเฟอร์นะครับ พาเราล่องท่องกินสะบ้าย้อย ล่องท่องกินยะลา ล่องท่องกินปัตตานีนะครับ ก่อนที่เราจะเดินทางกลับในวันพรุ่งนี้ครับทุกคน ตอนนี้ครับเรากำลังจะไปหา breakfast นะครับผมอาหารเช้า ซึ่งนะครับที่ตำบลทุ่งพอนะครับอำเภอสะบ้าย้อยจังหวัดสงขลานะครับ ตลอดอาสองเส้นทางก็จะมีร้านค้าชุมชน แต่ว่าเดี๋ยวเราจะเลือกร้านค้าที่บอกเลยว่านะครับอาหารเช้าเยอะมากทุกคน เดี๋ยวเราจะพาไปดูกันครับผมไป ตอนนี้ครับผมบังแฝดก็นั่งรถมาจนถึงมัสยิดดารุสลามนะครับ บ้านโคกตก ทุกคนร้านค้าที่เราจะไปทานกันนะครับ ก็จะเป็นร้านที่อยู่ตรงกันข้ามกับมัสยิดนี่แหละ ทุกคนเอ๋ย <laughs> ไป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  โอ้โห คนเยอะมากเลยทีเดียวนะครับ กับบรรยากาศอาหารยามเช้าที่อยู่หน้ามัสยิดดารุสลามนะครับตำบลทุ่งพออำเภอสะบ้าย้อยจังหวัดสงขลาครับทุกคนกับบรรยากาศที่บอกเลยว่าครับมาก็สั่งนาซิมาแล้วก็สั่งอายำมาแล้วก็สั่งไอซ์แล้วก็มีเมนูอื่นๆที่หลากหลายนะครับ บางอย่างบังแฝดก็ไม่เคยกินบางอย่างบังแฝดก็ยังไม่เคยเห็นนะครับ ก็เดี๋ยวจะมาลองลิ้มลองดูว่านะครับรสชาติจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราจะไปทานกันที่บ้านนะครับทุกคน ได้มาแล้วครับผมทุกคนเยอะมากๆเลยทีเดียวไม่ว่าจะเป็นชาเย็นนะครับ มีนาซิอะไรเนี่ยปลาเค็มนะครับ มีข้าวเหนียวไก่นะครับ หนังไก่ แล้วก็มีข้าวยำนะครับเอ่อยำบูดู ไข่ดาวทุกคนโอ้โหเดี๋ยวเราจะไป ลองชิมทานกันดูว่ารสชาติของอาหารตำบลทุ่งพออำเภอสะบ้าย้อย จังหวัดสงขลาจะอร่อยสมกับคำร่ำลือที่ถูกเอ่ยบอกว่าต้องมาอย่างไรบ้างทุกคนไป ได้มาแล้วครับทุกคนชาเย็นอร่อยมากเลยทีเดียวนะครับ ชาเย็นสะบ้าย้อยครับ สิบบาท สิบบาทยี่สิบบาทโอ้โหสิบบาททุกคนสิบบาทสิบบาทนะครับ แล้วก็ด้านหน้าของเราตอนนี้นะครับทุกคนก็จะมี นะครับเมนู
ปุโรอาแย
อาหารเยอะมากนี่เป็นปุโละอาแยปุโละอีกันนะครับเอ่ออีแก
อีแก
นาซิตลอกาบูฮูฮูฮูนะครับเช้านี้ก็มาเรียนภาษามาลายูนะครับ พื้นถิ่นของสะบ้าย้อยกันนะครับ เดี๋ยวเราจะมาลองชิมลองทานกันดูนะครับ ว่าแต่ละอย่างเนี่ยจะอร่อยหรือเปล่าใครเคยทานใครเคยกินคอมเมนต์ใต้คอมใต้โพสต์นี้เลยนะครับ นี่ก็จะเป็นนาซินาซิอะไรครับบังสะและ
นาซิอะปุโรอีแก
บุรุบุโรบุโรอีแก
หัวเนี่ย
อ่ะโอเค ซึ่งนะครับก็จะเป็นข้าวมันนะครับข้าว
ข้าวมันชุบมะพร้าว
มันทุกมะพร้าวมีปลานะครับปลาเค็ม
ปุโรอีแก
อย่างนี้นะ บุโรอีแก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 นี่นะครับก็ บิสมิลลาห์ อืม มีความหอมหวานของข้าวมันนะครับ ของข้าวของข้าวเหนียว แล้วก็เค็มของปลา ลงตัวดี อร่อยดีครับ นี่เลย อืม
ถึงครับจะเด็ก
กรอบมากที่สุดในสามโลกที่เดียวเลยนะครับผมกับหนังไก่ข้าวเหนียวข้าวเหนียวหนังไก่น้ำจิ้มนะครับอืมอร่อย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 มากินกัน ใครยังไม่ทานอาหารเช้าก็มาทานพร้อมกับบังแฝดเลยนะครับ
เหนียวไก่น้ำจิ้ม สูตรเด็ดจำสูตรไม่ได้
นาซิกาบูนาซิกาบู มาบูดูอันนี้บูดู มาแกสลาลู เฮ้ยมากินนาติ นี่ก็จะเป็นนะครับข้าวยำบูดูนะครับนาซิกาบู มีมีนะครับมีน้ำพริก แล้วก็เราเลือกที่จะกินไข่เจียวนะครับที่จริงมันจะมีแบบไข่ต้ม
ไข่ดาว
เออไข่ดาวนะครับแล้วก็จะมีไข่ต้มนะครับแต่เราเลือกที่จะเป็นไข่ดาวไม่ใช่ไข่เจียว นี่บิสมิลลาห์
ใช่ใช่
อืม อร่อยอร่อย
มามาดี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 
ก็โอเคครับเดี๋ยววันนี้เราจะพาทุกคนไปล่องท่องกินที่ไหน ก็
ของมันมา
รอติดตามดูนะครับเราจะพาไปล่อง
เวทประมาณ ว่าแต่เบอร์แท็ก
ท่อง กิน
ถือเวท
อะไรบ้างติดตามไปกับบังฟัตตาฟัตตาคนดังสบายเย้ย โอเค
ต้องอีกคนเหรอ ไอ้คนน่าวะ